กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบดิฟสักและกูน่ะคำวิน้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัส I just wanna know
ครับวันนี้ก็จะมาสอน snap บน ramp นะครับใครที่ หาวิธีการ snap บน ramp อยู่ดูในคลิปนี้ได้เลยครับ
going all time มึง
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา snap แล้วมัน snap หลุดออกไปแบบนี้
น้อยแต่กูไม่ลอก
มันจะสวยกว่าด้วยนั่นเองนะครับ
กันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัสจะมีกันน้อยแต่กูก็100%ที่มึงบอกมีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัส
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการ วรกชนครับผม WinRockeR Channel นะครับแล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ในช่วง หัดใช้เอวนั่นเองนะครับผมหัดใช้เอว EP นี้นะครับเราจะมาแบบเจ็บฟันเหมือนอย่างเช่นเดิมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับวันนี้เราเจ็บฟันมาก็หลาย EP แล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่สอนเลยเนี่ยคุณผู้ชมช่วงนี้สนามเปิดเยอะแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลอง snap บน ramp ดูนะครับวันนี้ก็จะมาสอน snap บน ramp นะครับใครที่หาวิธีการ snap บน ramp อยู่ดูในคลิปนี้ได้เลยครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เวลาสเก็ตปาร์คนะครับวิวสวยนะครับแล้วก็สนามเล่นได้ซ้อมเต็มที่นะครับด้านหลังมี bowl มี bank นะครับตรงนี้มี bowl ให้เราเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมา snap บน ramp กันใครที่ยัง snap ไม่ได้นะครับดูเทคนิคในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้าดูคลิปนี้จบ snap ได้แน่นอนตอนนี้ก็ยังเจ็บฟันอยู่นะครับแต่ก็รักษาไปแล้วนะครับรอบนึงแล้วก็เพิ่งมีคอมเมนต์จากพี่หมอคนนึงด้วยนะครับผมมาคอมเมนต์ไว้นี่เดี๋ยวขึ้นให้นะครับตรงนี้ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับเขาแบบว่าเขาบอกว่าอะไรนะฟิลถ้าไปหาเขาเนี่ยเขารักษาให้ฟรีเลยรักษาฟันให้ฟรีเลยใช่ อันนี้ขอบคุณพี่หมอมากๆเลยนะครับผมแต่ไอ้รักษาแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนี่ครับเรื่องล้อนะครับอันนี้อยู่ที่การถนัดของแต่ละคนเลยอันนี้ผมไม่ได้ fix นะครับว่าคุณผู้ชมจะต้องใช้ล้อความแข็ง 85A เท่านั้นหรือว่ากี่ A นะครับตัวนี้ของผมความแข็ง 78A นะครับตัวนี้ Shark View ใช่ไหมน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด 78A แล้วก็ความใหญ่อันนี้ 72 นะครับแต่ก็ snap ไปบ้างแล้วนะครับล้ออาจจะเล็กลงนะครับยิ่ง snap ยิ่งล้อเล็กนะครับคุณผู้ชมจำไว้นะ วิธีการนะครับเทคนิคเลยนี่พอเราขึ้นมาใช่ไหมพอเราขึ้นมาเราจะต้องมาด้วยความเร็วนะครับถ้าเราจะ snap ตรงนี้ ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าพอเรา snap ขึ้นไปแล้วถ้าเราเตะไม่ได้เฉียงแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเตะตรงปุ๊บมันจะทำให้แรงโน้มถ่วงของร่างกายเรานะครับเหมือนเป็นการเบรกแล้วพอเบรกปุ๊บทีนี้เราอาจจะหงายหลังได้นะครับอันนี้อันตรายนะครับผมแนะนำให้ใครที่กำลังฝึก snap บน ramp นะครับใส่ safety ก่อนแล้วกันนะครับผม ที่ที่ผมแนะนำให้ snap นะครับคือข้างบนนี้ครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา snap แล้วมัน snap หลุดออกไปแบบนี้ มันจะสวยกว่าด้วยนั่นเองนะครับแบบนี้ มาขึ้นมาปุ๊บผมไม่ได้แนะนำให้ขึ้นมาตรงๆแล้ว snap นะครับผมจะให้เฉียงสักนิดนึงสำหรับผมนะครับเทคนิคของผมนะครับเฉียงสักนิดนึงหลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราค่อยเตะปุ๊บแล้วเราก็ลง แบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องไหล่ครับเนี่ยเวลาเราเตะใช่ไหมคุณผู้ชมสามารถดูในตรงนี้ให้ดูตรงนี้เลยเดี๋ยวผมพูดแยกเลย คือถ้าสมมติว่าเราจะ snap front ใช่ไหมครับคือเตะไปด้านหน้า นี่ผมใส่รองเท้าสองสีนะครับเพื่อให้เราแยกซ้ายขวาได้อย่างถูกต้องนะครับของผมสีฟ้าคือข้างซ้ายครับสีแดงคือข้างขวาแต่คลิปนี้เราจะสอนทั้ง regular และ goofy หรือว่าซ้ายนำและขวานำด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าเราจะ snap front นะครับให้เราเอาปลายขา อยู่ตรงขอบเลยนะครับแบบนี้เกินออกมาได้นิดหน่อยครับหรือว่าอยู่ตรงขอบเลยก็ได้เพราะว่าเราจะใช้ตัวส้นเท้า ในการเตะมันออกไปปึ๊บแบบนี้นะครับวาง เตะมันออกไปใช่ครับส่วนถ้าจะ back ส้นเท้าอยู่ตรงขอบหลังครับ ปลายเท้าเลยมาได้ตรงนี้ก็เลยมาได้เช่นเดียวกันแล้วเราก็ใช้อย่างนี้แล้วเราก็ตบไปปึ๊บ ไปด้านหลังแต่วันนี้นะครับผมจะพามา snap ด้าน front ก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่อยากล้มในวันนี้นะครับผมถนัด front มากกว่านะครับในการเตะ front ผมแรกๆก็ถนัด back ครับ พอเล่น front ปุ๊บ ลืม back เลย เราขึ้นมาอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นปุ๊บให้เรามองไปด้านที่เราจะไป หรือว่าด้านที่เรา snap เสร็จแล้วแล้วเราจะลงนะครับ ให้เราหันไปมองปุ๊บหลังจากนั้นครับให้เราใช้ไหล่หลังและไหล่หน้าเหวี่ยงไปทางที่เราไป เหวี่ยงไปอย่างนี้ปุ๊บขาหลังเราจะเตะไปเป็นแบบนี้ครับ pattern ที่1นะครับขึ้นมา pattern หนึ่งนะขึ้นมาปุ๊บเราตีวงเลี้ยวเล็กน้อยใช่ไหมเราตีวงเลี้ยวเล็กน้อยหลังจากนั้นปุ๊บเรามองด้านที่เราจะไป แล้วเราก็เหวี่ยงแล้วเราก็เตะปุ๊บแล้วเราก็ landing ครับลงปกติ นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ แบบนี้ครับคุณผู้ชม พอเราขึ้นไปปุ๊บ เราไม่ต้องมองไปด้านที่เราจะไปมากขนาดนั้นนะครับประมาณนึงแล้วเราก็เตะไปให้เรากะจังหวะให้ถูกด้วยนะครับว่าเราขึ้นถึงจังหวะนี้แล้วเราถึงจะเตะ snap ไปได้เนี่ยมาแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็เหวี่ยงแล้วเราก็เตะไปภาพมันจะได้สวยด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของการ snap เราต้องเอนตัวไปด้านหลังเล็กน้อยผมไม่แนะนำให้เอนตัวมากเท่าไหร่นะครับอาจจะโงล้มหงายหลังได้อันนี้อันตรายนะครับถ้าที่อยู่ใน bowl ทั้งหมดอันตรายหมดเลยนะครับใส่ safety กันด้วยนะครับอย่างนี้ปุ๊บ เราเอนตัวปุ๊บแล้วเรามองด้านนี้หน่อยแล้วเราก็ snap ไป เหมือนยกขานี้ขึ้นให้สูงกว่านะครับจะต่างกับบนพื้นตรงที่ระดับเฉยๆนะครับคือว่าถ้าสมมติว่าปกติบนพื้นผม snap แบบนี้ ปึ๊บใช่ไหม บน ramp เราจะเป็นแบบนี้ฟึบเห็นไหมเห็นความต่างไหม อย่างนี้คือบนพื้น และนี่คือบน ramp ขาด้านนี้จะยกขาหลังจะยกสูงกว่านะครับหมายถึง snap ไปในพื้นที่ที่สูงกว่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่บน ramp แต่เรา snap เหมือนตอนอยู่บนพื้นบอร์ดอาจจะเป็นแบบนี้ครับปกติเราจะต้องแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บอันนี้คือในกรณีที่สูงขึ้นแต่ถ้าใส่มันอยู่บนพื้นบอร์ดอาจจะมาถึงแค่นี้แล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันไม่ไปพอมันไม่ไปปุ๊บเราหงายหลังเจ็บนะครับเจ็บมากๆใช่ส่วนตอนลงครับให้เราเล่น pump track ให้ได้นะครับย่อยืดย่อยืดนะครับใครที่อยากให้สอน pump track ก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนให้ในคลิปหน้านะครับผม pump track คือแบบนู้นครับถ้าเราย่อยืดลง pump track ได้เราเล่น bowl สบายมากแน่นอนครับ เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับการ snap บน ramp นะครับใครที่สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคอีกมากมายเลยนะครับกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับผมใครดูคลิปนี้ซ้ำอีกรอบนึงเพื่อทำความเข้าใจก็สามารถดูได้เลยนะครับคลิปนี้ไม่มีวันลบนะครับไม่ลบอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับก่อนเราจะไปดู insert กันนะครับผมขอถามเลยนะครับว่าคลิปนี้คุณผู้ชมสามารถทำได้กันไหมถ้าทำได้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมถ้าทำไม่ได้ก็ ไปฝึกก่อนนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบ ใครถูกใจนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์กับ vlog channel วิลก็ channel ด้วยนะครับผม ก่อนจากกันไปครับผม อย่าลืมนะครับ บอร์ดดีแบรนด์ไทยบอร์ดอะไรโคตรดีครับผม S Project ครับผม โอเค วันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะครับโอ๊ยปวดฟันว่ะกลับบ้านดีกว่า เจอกันนะครับทุกคุณผู้ชม จุ๊บๆ บ๊ายบาย
กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูน่ะคำพี่น้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your pick กัดไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่ลอบกัดส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อยแต่กูแค่100%ที่มึงบอกมีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์ Love someone เหมือน Mary Jane but she got let me away I'm gonna up like she the way you tell me bamboo เกเร I'm gonna up like me the way I'm apologize I'm a whole okay gonna tell you what you go pit way say anyone what you know obey เสือตัวละแสน I'm long eBay เพลงที่กูฟังกูฟัง weekend you ต้องรู้ตอนที่ you มี man I can see เพราะกูมองไม่เห็นตอนเธอจะมากูบอกที่เต็มแฟนมารักกูกูเลยนัดที่เดิมอยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยเพิ่มเติมโอเค I give you board of sperm ลา 2 year ที่กูทำพลาดไปเจอคนดีกูก็เลยเริ่มใหม่งานที่กูทำนะกูทำด้วยใจเงินที่กูมีกูก็เลยเพิ่มไซเหมือนกับกระเป๋าที่พี่เซใส่ใคร anyone tell me ว่าบอสใหญ่บอสใหญ่ โทษทีกูวินเทจไม่ชอบเกษตรอินทรีย์กูอาจจะดังบนเพจแต่ไม่ใช่wannabe รวยด้วยเงินพ่อแม่มึงต้องใช้เยียกี
เหนื่อย ไม่ได้เล่นนานนาน
กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูน่ะคำพี่น้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your pick กัดไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่ลอบกัดส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อยแต่กูแค่100%ที่มึงบอกมีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่เงินในเป๋ามันมีแบงค์ร้อยละที่ I say
ปกติแอร์แต่บอร์ดลูกค้า
ไปบอกตัวเองครั้งแรก
พี่ที่เธอมีโหเยอะพอ I'm on the way พลังเต็มร้อยกูอาจจะตัวเล็กแต่จำไว้รุ่นกูใน heavyweight แต่แฟนมึงลากกูเลยทักกูมาอยู่ everyday แต่พอจริงจังด้วยจริงจังมักจะเจอค่าเทเอ้ยกูไม่น่าไป pay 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 ขอแค่เธอไม่ no way I need to ฟังว่า okay listen all ที่กู say มึงคงลองว่า oh yeah keep it real เลย baby ที่กูพูดกู say ดีที่กูดูคือ OG and my name is IC yeah. Hey today I'm pray to God ภาวนาทุกคืนโดยไม่ยอมขอร้องที่กูทำที่กูร้องนี่ก็เพื่อพี่น้องและที่ท้องจะด่ากูนี้เพื่อไรน้องกูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบดิฟสัตว์และกูน่ะคำไว้น้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your pick ไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์อ๋อกูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่รอบกาดส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อยแต่กูคน100%ที่มึงบ่มีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์